ลุงลุงลุงมาทำอะไรที่เนี่ย
มาเนี่ยแหละมาหาป้ารัตนา
มาหาเขาทำไมอ่ะ
เห็นป้ารัตนา ชอบด่า
อ๋อมาเก็บค่าลิขสิทธิ์
ด่า มาดูว่าเป็นยังไงค่าลิขสิทธิ์เพราะว่าตอนที่เอาไปใช้เนี่ยไม่ได้โทรหาเลยนะ
ก็คุยเขาดิถามเขายัง
เออ ไอไอหน้าหีอ่ะ ไปไปไปด่าใครเขา
โอ้โหไม่ได้เสียงกูอย่างนี้เลยนะ
เขาด่ายังไง
เพิ่มความพูดอย่างนี้นะพระจ๋าจัดสรรให้หนูด้วยเถิดคนประเภทนี้ให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
เขามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าของคำพูดเนี่ย
กูด่าใครแล้วกูยังไม่เคยพูดอย่างนี้เลยเออ
อ๋อวันนี้ลุงคิดว่าจะมาเก็บค่าลิขสิทธิ์เขา
เก็บค่าลิขสิทธิ์มาเอาตังค์
ป้าป้าฟางนี่คือเจ้าของที่พูดคนแรกไอ้หน้าหี
โอ้ย
ไปด่าเที่ยวด่าคนโน้นคนนี้ไอ้หน้า ไอ้เหี้ยไอ้หน้าเหี้ยขอให้มาลงโทษไอ้นั่น
นี่เสียงมันเองเลยค่ะ
อืม
จำไว้นะคะนี่แหละมันจะตายเร็ว
เนี่ยไปด่า คือณเวลานี้เนี่ยสี่หมื่นเนี่ยสี่หมื่นเนี่ยจ่ายตอนนี้เอาเงินสด
พระบันดาล ไอ้ควายมาบ้านกูทำไมกูไม่เคยเป็นหนี้มึง
เอาทองไปขายเอาทองเส้นนั้นมา
ไม่เย็ด มึงไม่ต้องมาชี้นิ้วอย่างนี้นะเดี๋ยวชีวิตจริงกูจะรายงาน
อ่ะไม่ชี้
พวกพี่พี่ชายหมดแล้ว
อ่ะเอาทองเอาทองมาถ้าไม่มีเงินสี่หมื่นให้วันนี้จะต้องไปเป็นเมียลุงโทนี่รัตนากับลุงโทนี่ต้องนอนด้วยกัน
ไอ้นี่จัดการพูดขอให้มันตายอย่างเฮี้ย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 เลย
เดี๋ยวเราจะจัดงานแต่งงานป้ารัตนากับลุงโทนี่แต่งงานกัน
เทปต่อไปแต่งเลย
อ่าแต่งงานเลย
ไลฟ์สดเลย
ไอ้สัตว์ควายนี่แต่งเรื่องไอ้นาย
ไลฟ์สด
นี่แต่งเรื่อง
คำว่าหน้าหีมันเป็นของเขาไม่ใช่ของป้า
ที่รักรักเขาไหม
กูเกลียดมันเขาใส่เลย
เขารักเธอนะ
เอาส้นตีนไปรักสิ
เราจะรักกันตลอด
เรื่องของเรื่องอ่ะลุงจะมาเก็บค่าลิขสิทธิ์พอเจอป้ารัตนาปั๊บลุงรักเลย
อ่า หลงรักสิหลงรักเดี๋ยวคลิปต่อไปนะฮะ
ไอ้ส้นตีน
พรุ่งนี้เราจะทำงานจัดงานแต่งงานอย่างเป็นทางการพาป้ารัตนาไปดูชุดแต่งงานด้วยไปดูชุดแต่งงานเอาสวยๆเลยเอาสีอะไรอยากได้สีอะไร
มึงไม่ต้องมาถามกูเลยไอ้ควายหน้าควายหน้า
เอาสีขาวดีไหมเราแต่งควงแขนอ่ะควงแขนดูสิ
ป้า
ไม่ต้องมาเรียกกู
เราเลิกกัน
โอ้ยกูไม่เป็นอะไรกับมึงเลยไอ้ปากหมา
ผมขอค่าเสียหายผมสี่หมื่น
เฮ้ยมึงไปขอควายนู่น
ก็ป้าทำร้ายร่างกายผมมา
เดี๋ยวเป็นคนจ่ายให้หมอปลาเพราะว่านี่คือแฟน
อ๋อ
เราจะจ่ายให้แฟนเรา
ส้นตีนเนี่ย
ในที่สุดหมอปลากับป้ารัตนาเลิกกันโดยเด็ดขาดต่อไปคนที่จะเป็นผัวป้ารัตนาคือลุงโทนี่เรารักกัน
ไอ้ควายหน้าหน้าเหี้ยหน้าใสหน้าด้าน
คลิปต่อไปนะครับจะเป็นการแต่งงานระหว่างป้ารัตนากับลุงโทนี่นะฮะเราจะแต่งงานกัน